สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบุญธรรมนำโชคนะครับ วันนี้ก็มาพ้อแอดมินบุญธรรมนำโชคนะครับ ในวันที่ 27 มิถุนายน 2568 นะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับ แอดมินจะพาท่านผู้ชมไปตามตัวเลขแนวทางตัวเลขโชคลาภกับคุณแม่ติ๊กนะครับ เป็นปู่หัวนามาบอกเพิ่นนะครับ มาเข้าฝัน กับเพิ่นก็โชคดีมาตลอดนะครับ สำหรับงวดนี้นะครับ แม่ติ๊กเพิ่นให้งวดแรกนะครับ ก็รอติดตามนำกันเด้อครับเด้อ สำหรับตัวเลขแนวทางรัฐบาลไทยนะครับ 1 กรกฎาคม 2568 นะครับ ปู่หัวนาเพิ่นจะมาบอกตัวใดนะครับ ก่อนอื่นแอดมินบุญธรรมนำโชคนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ โอปอพารวย พร้อมทีมงานนะครับ ที่เพิ่นเลยส่งคลิปดีๆ มาแบ่งปันตัวเลขแนวทางตัวเลขโชคลาภนะครับ แอดมินบุญธรรมนำโชคก็ขอขอบคุณหลายๆ เด้อครับเด้อ ครับท่านผู้ชม ไปดูตัวเลขแนวทางตัวเลขโชคลาภกับคุณแม่ติ๊กนะครับ เพิ่นให้มางวดแรกเลยครับ ผู้ใดเข้ามารับชมก็ขอให้โชคดีมีโชคลาภนะครับ ว่าแม่ติ๊กเพิ่นจะให้ตัวใดนะครับ สำหรับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับ 1 กรกฎาคม 2568 นะครับ
20,000
โอ้
ผู้บ่เสียกะ อมบาทนี่พี่น้องเฮาถืกผู้ละ 10 บาท 10 บาท 20 บาทก็ได้ 1,400 แม่นบ่ล่ะ 10 บาท 20 บาท
เอามาแต่ไสเด็กเขาว่าคือแม่นเขาเลยค่ะ
เขาซาเบิดบ้านเลย
เขาซาอยู่ติ
เขาซาแล้วเนาะว่าไอ้แม่ติ๊กฝันแม่นนะ ผมไม่มีเวลาว่างมาเฉยๆ วันนี้ว่างมาก็เลยมาหา
เลขมาจังใดเว้าที่มาแน่ค่ะ
ก็ฝัน ที่ว่าแม่น ตะกี้ก็ฝันว่าปู่บอกเนี่ย ปู่ศาลปู่นี่
โอ้ ศาลแดงๆ นี่แหละแม่
มีศาลปู่
เที่ยวบอก
ปู่หยัง
อีหล่าข่อยมันไปดูดวงเบิ่ง
ครับ
ว่าเอ้า ย่าแม่นั่นแต่งตัวงามงาม ผู้ชายน่ะผู้ใหญ่ดำๆ เที่ยวบอกเลขแม่ตัวคิวอยู่เด้อล่ะ เที่ยวบอกอยู่เรื่อย ฮักแม่ตัวอยู่ว่าซั่น
โอ้
ปู่เอ้ย มาบอกกันได้สมาทุกข์มายาก แต่คือบ่มาเลยวาจั่งซี้ คันได้บ่ฝันเนี่ยนี่จักคำสิเว้าว่า
นี่บ่ เพิ่นมีชื่อบ่
ปู่หัวนาเฮานี่
ปู่หัวนา
คือบ่ฝันก็แม่นฝันมาได้บอกแม่นๆ ก็อย่าบอกอยู่ดีมันบ่ฝัน
ครับ เพิ่นจะมาเข้าฝันเลยเหรอครับแม่
มาเข้าฝัน
โอ้โห
เพิ่นสิว่าจังใดยามเพิ่นมาเข้าฝันแม่
ยามมาเข้าฝันก็ โอ้ย บางเทื่อก็เสื้อบ่นุ่งดี
ปู่แล้วสิบ่นุ่งเสื้อ
บ่นุ่งเสื้อ
นุ่งกระเตี่ยว
ก็ย่างมาบอก
ยัง
ได้จัง
เออ
ปีนี้ก็
ปี
ให้สามงวดซ้อนกันบัดนี้
แม่เด้ แม่บ่จุดธูปบอกปู่ซะก่อน
เออ
ก็โง่โง่ คือมันว่าให้มันอยู่ อยากให้มันมี มันคือโง่แท้
เอาส่วนมากภูมิที่เราเนี่ยเขาให้สองตัวหรือสามตัวแม่
สองตัวก็ถืก สามตัวก็ถืก
ป๊าด
เราอยากให้มีคือหยังแต่เฮาเอาบ่เป็น
เราเอาไม่เป็น
เอาเงินบ่เป็น
เป็นหยังเฮาซื้อบ่ตัดจังซี่บ่แม่
เอาบ่เป็น ซื้อหน่อย 10 บาท 20 บาทก็ได้พันกว่าจังซี่
ครับ
เว้าง่ายๆ เฮาบ่ใจใหญ่
เออ เพิ่นให้แล้วเฮาซื้อหน่อย
เฮาซื้อหน่อย
แบบถอดเสื้อมาบอกเราเลยเหรอครับ คุณแม่
ถอดเสื้อมาก็ย่างมา
โอ้
งวดนี้น้องชายฝัน
เออ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
น้องชายฝัน งวดนี้
ฝันว่าจังได๋ ฝันว่าจังได๋แม่
ฝันว่าได้เห็นเป็นโตเพิ่นมาบอกนี่ล่ะ คืออยู่ปู่คำเฮานั่นมาบอกน้องชาย น้องชายมันอยู่เมืองซาอุ
ครับ
053 เมื่อ 350 ก็ให้ล่ะ อันพอไอ้จูบอกแม่เฒ่า
053 บ่
35
035
ไปบอกถึงซาอุนู่นเลยครับ
อยู่ซาอุ แกฝัน
เด็กแบบซาอุวะเนี่ย
ฝันว่าพ่อใหญ่เฮาเนี่ยเอาซี้นมากองนี่เลี้ยงคนจักตอนงามๆ เลยเว้าขึ้นพุ้นละ ลูกชายแม่นไปเว้ากับพ่อลุง พ่อลุงแล้ว อ้าว เลขมันออก 035 ตัว ซั่นบอกให้ไปหาซื้ออันลอตเตอรี่ให้
ครับแม่
หลานสาวอยู่อุดร แกว่าแกยากงานอยู่เดี๋ยวนี้ แกก็เลยบ่ได้ไปซื้อ
ครับ
คันได้ซื้อให้ผู้นา
035
ท่านใครแน่เนาะ จังว่าภาวนา
ครับ
เพิ่นไปตอนนี้เพิ่นก็อยู่ซาอุบ่แม่
อยู่มาได้เป็น 20 30 ปีแล้วน้องชาย ให้เงินมา 600,000 บัดเลยฝัน เลยสองมื้อแกเลยโทรมาบอก
053 เหรอแม่
ศูนย์ พ่อใหญ่นี่ว่า 035
035
น้องชายอยู่ซาอุบ่จ้า โทรมาบอก
น้องชาย
อยู่ซาอุพุ้นน่ะ
ซาอุนี่
โอ้
แกอยากมาอยู่
ศูนย์หยังก่อ
035
คันเราเพิ่นว่าออกตัวนี้เนาะ ไคแน่เนาะใหญ่ว่าซั่น แกว่า แต่ว่าอยู่พุ้นเขาขายแต่เลขสามตัวสองตัวบ่ขาย
ครับ
ถ้ามันแม่นจ้า
เพิ่นอยากกลับมาอยู่บ้านบ่ชุดนี้
อยากมาอยู่ ก็จึงอยากมาอยู่ อยากมาพอแฮงเลยล่ะ
แต่ลูกสาวนี่ก็เท่าใดแล้ว อ้ายนี่ก็เพิ่น 35 แล้ว
ครับ
พร้อมบักลา พร้อม
พร้อมกับอ้ายอีเนียนนี่นะ
กับลูกหลาข่อยนี่ล่ะ
035 ปู่ไปบอกถึงซาอุเลย
วันว่าปู่
รับซาอุพี่น้อง
เอาล่ะสนอก
เม็ดเดียวเลย
ถ้ามันแม่นเนาะสาธุ
ครับแม่
เป็นสมพรปากให้แน่ บ่ฝันกันฝันเราให้ตรงตรงดิ
ปู่ที่เราเนี่ยนะ
ปู่เฮานี่ อยากให้มีคือหยังบอกสามงวดซ้อน ข่อยก็บ่บังเนาะ ซื้อแน่เด้อ ซั่นไปบอกพ่อลุงผลนี้เด้อ เจ้าอย่ามาเว้าเรื่องเลขกับข่อยไปไกลๆ บัดงวดรุ่นมาบาดนี้ โอ้ย พ่อลุงน้องคือบ่ฝันเนาะ ก็เลยว่าจั่งซี้ล่ะกับเพิ่น อัน ก็เลยบ่ได้ บ่ฝันกัน คันว่าบ่ฝัน บ่ฝันซะเลย มิดซีรี
แต่ถ้าฝันนี่กี่งวดแม่
คันฝันนี่หัว ฟังแต่ว่าปีกายเที่ยวบอกเหมือนปีนี้แม่ล่ะ บอกพ่อใหญ่งวด 94 แฮงแม่นคัก
โอ้โห
ปีกายอีหลานี่อย่าซื้อหลายสองงวดซื้อหลายมันบ่ถืออีพอว่าซั่น
ครับ
คันซ่าทุ่มเอาเงินก็พอได้ซื้ออยู่
อื
พอมีงวดสองสามงวดว่างหันก็พอได้ซื้ออยู่
ม ครับ
ใจบ่ใหญ่ปู่เอ้ยลูกหลานมาโง่มางาวแท้ก็ว่าอยู่ เพิ่นก็เลยว่าท่านมาบอกเนี่ย
แต่ว่า แต่ว่าน้องชายมาบอกน้องชายแม่ใช่ไหม
น้องชายคิงๆนี่ล่ะอัน
ให้ 035
035บอกอีหลาอัน หลานไหนอีหลาพีดนั่นอยู่อุดรนั่นนั่นแน่เด้อว่าซั่น
อื
ไปอันนั้นแน่ไปอันซื้อลอตเตอรี่แน่แกเลยโทรไปบอกลูกสาวแก
ม ครับ
ลูกสาวแกเลยว่า โอ้ยว่าซั่น อันอีแม่ลาเดี๋ยวนี้ยะลาก็ยุ่งนำงานอยู่เพราะว่าคันขายของเล่นขายของอีหยังจังซี่ก็ คันได้ยอดได้หยังมันหลายแกสิได้18,000 แก 15,000อยู่อั่นบริษัทนี้อยู่หนองคายแม่นื
ครับผม อ ม
ซั่นดอกก็ว่า
ครับ แต่ถ้าปู่เรามาเข้าฝันปุ๊บ
ก็เลยว่า
จักงวดก่อนค่ะ
นี่คือว่าได้สามตัวเลย
จักตัวจักงวดติดสามตัวนี่
ก็ยังว่า สามงวดต่อกัน เอาบ่เป็น
โอ
เฮาได้น้อยได้อยู่เฮาได้น้อยได้10
้
บาท20 บาท50 บาทจังซี่
เราไม่กล้าเนาะแม่เนาะ
ได้8,500
อื
สองงวด
ม
ถ้าแม่นใจใหญ่คือหมู่เจ้าเนาะ
ว้ายได้หลายเนาะแม่เนาะ
เออ
ยังได้สิมาบอกอีก
เอาจักหาเพิ่นมาบอกเอาหมายเลขโทรไว้ให้
จ้า
ครับ
อืม
แต่ว่า
จะได้มาหาแม่แล้วเนาะ
เลขที่ได้มามือนี่คือเลขรับซาอุ
จากซาอูหมื่นแต่ว่าเลขนี่บ่ฝัน้บ่ฝันเนาะก็ว่าบ่ฝันเนาะ
โอ
ครับผม
เฮาบ่ตัวกัน
บ่เป็นหยังแม่ ตามเช่นเคย
เอาเลขซาอุนี่ล่ะโลดเพิ่นแม่
แมนอยู่
เอาเล
ว่าตันฝัน
ขซาอูน่ะ
ผู้
อืม
บักละ
ใดล่ะไปบอกเพิ่นแม่บ่แม่นปู่อยู่นี่ติ
ก็ยังว่า ปู่จักก็จักปู่อยู่ไส ฝันว่าเขาอยู่ทางค่ำโบราณบ้านนี้
อืม
โอ้ยฝันดีอยู่เด้เอื้อยว่าซั่นว่า
ครับ
โอ้ก็อยากเมียบ้านอยู่ดอกว่าซั่นเอานี่ล่ะหามัน
ครับผม
ยกให้ลูกจักบาทแม่แม่วันนี้
แม่น ฮะ
เอาเลขรับซาอุเฮาน่ะยกให้ลูกจ้า
ถือถือ ถือให้หน่อยครับ
อืม
มันเข้าเนาะ
เออล่ะหามันแม่นเด้
ครับมันแมนเนาะแม่เนาะ
อคำนา
เป็นแนวทางเด้อค่ะหันมาทางพี่นะจ้า
โอ้ย ยกให้ดูหน่อยครับแม่ครับหันมาดูนะ
เออยกจั่งซี้ติ
ครับผม
จ้า
เออ
โอ้เดี๋ยวสิมาตามแม่ก็จุดธูปบอก
ถ้ามันแม่น
แม่เอามือออกนิดนึงโอเค
ปู่เพิ่นแหน่
โอ้คักเนาะ
จุดธูปบอกปู่เพิ่นแหน่เพื่อ
จ้า
ปู่หน้าเนาะ
อืม
ปู่หัวหน้า
ปู่หัวหน้าเฮามาบอก
จุดตัว สิจุดอยู่หามันแม่นเนาะ
ครับ 035เม็ดเดียวนะครับ
035หาแม่น
ครับ แม่ติ๊กนะครับผม
<laughs>
เพิ่งเจอกันครั้งแรก
โอ้ยโอ้ย สิไปลงเฟซลงคลิปสิอยากอายเพิ่นเดะ
ขอให้เข้าเนาะ <laughs> ไม่ต้องอายหรอกแม่เป็นแนวทางครับผม
<laughs> เป็นแนวทาง มีเก่ามีดูอันนี้คือแม่จะฝันแม่นบ่จ้า
แต่เสื้อผ้าก็ยัง
ส่วนมากคือแม่ฝัน
ส่วนมากแม่ฝัน
ครับ
ยังอัน
แม่นอนอยู่นี่กับหน้านี่
มานอนนี่ ยามมาแลงเอามุ้งเอาหยังลงนอนนี่เสียบ่ลงมาดอก
ครับ ขอเลขเนี่ยครับ สาธุ
เออ นอนอยู่หน้านี่เลย
นอนอยู่หน้า เลี้ยงงัวให้แม่รัด เลี้ยงสองแม่
ครับ
โอ้
ตัดหญ้ามาให้กิน
ค่ะ
ตัดหญ้าให้กินเพิ่นเลย
โอ้ ปล่อย สำบายแล้วนอนอยู่นี่เนาะ
สบายนะแม่เนาะ
ปู่หัวนาได้มาบอก
เออ
ย้อนว่าเฮามานอนอยู่นา
นอนประจำ นอนหลายปีกันอยู่นี่
จักไร่ละแม่ที่อยู่นี่
อัน จุดถึงตะกี้มันหลายอยู่ ขายมาเรื่อยๆ <laughs> 70 ไร่ เดี๋ยวนี้เหลืออยู่ 45 ไร่ แต่ตรงนี้มัน 35 ไร่ สองงาน
มันหลายโพดได้ขาย
ขายมาเรื่อยๆ 70 ไร่
เออ
พ่อซื้อไว้ให้มูล พ่อตาเพิ่นซื้อทงละพัน 2,000 30 ไร่สิก็ 2,000 3,000
โอ้ ครับ สมัยโดนๆ นะเนาะ
เออ
ก็เป็นแนวทาง
ก็เลยมาเลี้ยงงัวอยู่นี่ ก็เลยนอน
นอนเลี้ยงงัว เพิ่นก็สิดื้อตนป่วย มาทุกข์มายากแท้
ครับ นี่ก็เป็นแนวทางนะ FC นะ เป็นเลขของคุณแม่นะครับผม คุณแม่นะฮะ เป็นภูมินะครับ ภูมิปู่นะครับ ที่อยู่ตรงมุมสระนะฮะ จะมาบอกเลขเป็นประจำนะครับเนาะ แต่ว่าคุณแม่งวดนี้คุณแม่ยังไม่ได้ฝันนะครับ FC ครับ เดี๋ยวต้องรอก่อนเนาะ ก็ยังไงก็ใช้วิจารณญาณในการรับชม วันนี้มีเลขลับซาอุมาฝากก่อนนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ
ครับท่านผู้ชม นี่ก็เป็นตัวเลขแนวทางตัวเลขโชคลาภของคุณแม่ติ๊กนะครับ เพิ่นให้มางวดแรกนะครับ ก็พิจารณาเอาเด้อครับเด้อ คุณแม่ติ๊กนะครับ เพิ่นได้ตัวเลขมาในแนวทาง 3 ตัวนะครับ 3 ตัวหางเดียวเม็ดเดียวนะครับ 035 นะครับ ก็ให้ตัดวินวิน 2 ตัวเด้อครับเด้อ ให้แคปหน้าจอไว้นะครับ สำหรับตัวเลขแนวทางตัวเลขโชคลาภของคุณแม่ติ๊กนะครับ เพิ่นให้งวดแรกเด้อครับเด้อ ผู้ใดเข้ามารับชมก็ขอให้โชคดีมีโชคลาภนะครับ 035 ตัดวินวิน 2 ตัวกับ 03 30 05 50 และ 35 53 นะครับ ขอบคุณทุกไลค์ ขอบคุณทุกแชร์นะครับ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ ผู้ใดเข้ามารับชมในคลิปนี้ก็ขอให้โชคดีมีโชคลาภเด้อครับเด้อ สำหรับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับ 1 กรกฎาคม 2568 นะครับ ขอให้โชคดีมีโชคลาภ โชคโชคมั่นหมานเด้อครับเด้อ สวัสดีครับ